Play Park.
ถึงเวลาแล้วทุกคนที่พวกเราต้องไปสู้กับศัตรูกับพี่ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนต้องเข้ามาเล่น Real Yulgang Mobile บอกเลยว่า Real Yulgang Mobile เป็นลิขสิทธิ์แท้จาก PC ดั้งเดิม เป็นเกมแนวแอคชั่น MMORPG ในบรรยากาศที่คุ้นเคย แต่เล่นได้สะดวกสบายมากขึ้น เล่นง่ายด้วยระบบ auto quest ปล่อยทำ quest เองสบายๆเลย บอกเลยว่าใครอยากจะไปสู้กับพี่ ต้องมาเล่น Real Yulgang Mobile พี่จะไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ 15 ยุทธภพฮารินนะครับ ตามมากันได้เลยนะครับ กดเลยเข้าเกม เอาล่ะทุกคนเราจะมาอยู่ฝ่ายไหนกัน ฝ่ายธรรมะหรือฝ่ายอาธรรม ถ้าเป็นพี่ใช่ไหม พี่อ่ะเป็นคนที่หล่อเลิศสแมนเตน เราต้องฝ่ายธรรมะนั่นแหละ มันเกี่ยวอะไรวะ โอ้โหแอนิเมชันโคตรเฟี้ยว แต่ว่ายังจะมีที่เฟี้ยวกว่า ก็คืออาชีพนินจา เป็นตัวละครใหม่ของ Real Yulgang Mobile เท่ไปอีก แถมตัวนี้ยังมีคำคมแบบเฟี้ยวๆอีกนะครับทุกคน คำคมของมันก็คือ เร็วดุจสายลม เร็วยิ่งกว่าตัวละครใดๆ เมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูไม่มีถอย เต็มไปด้วยพลังแห่งการล่า โอ้โห เป็นตัวละครที่เท่ เป็นนินจานักฆ่าในเงามืดจริงๆ แล้วยังจะมีความสามารถนะครับ ก็คืออาชีพนักฆ่ามี HP และพลังป้องกันต่ำ แต่มีความเร็วในการโจมตีสูง ที่สามารถฆ่าศัตรูให้ตายภายในครั้งเดียว อีกทั้งมีท่าทางการต่อสู้ที่หลากหลายด้วยวิชาเสริมขั้นสูง พิเศษขั้นสูงนะครับทุกคน โอ้โห แค่นี้ก็เฟี้ยวแล้วทุกคน อันนี้คือแบบว่าเป็นเกมนะครับ เกมโทรศัพท์นะครับ สามารถโหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับผมนะ นะครับ เริ่มสร้างตัวละครกันเลย คือตัวละครเนี้ยมันเป็นตัวละครนินจานะครับ เป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้าเร็วๆนี้เองนะครับ โอเค พี่จะสร้างตัวละครเลย FiawKunG ไปเลย กดสร้าง ชื่อนี้มีอยู่แล้ว โอเค กด Z แล้วกัน ไป ตกลง กดสร้าง เอาล่ะทุกคน พี่สร้างตัวละครแล้วนะครับพี่อยู่เซิร์ฟนี่นะครับเซิร์ฟ15นะครับยุทธภพฮารินนะครับผมนะกดเข้าเกมเลย หลังจากเราเข้าเซิร์ฟเวอร์15ยุทธภพฮารินไปที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาโผล่ตรงนี้ถามว่าเอ้าพี่เฟี้ยวทำไมชุดกากจังทำไมชุดไม่เท่เลย บอกเลยว่า เกมนี้นะครับยังมีของฟรีให้เราจับจองกันอีกนะครับในซองจดหมายนะครับผมนะ ก็คือของที่แจกฟรีให้กับผู้เล่นใหม่นะครับเป็นไอเทมฟรีนะครับทุกคนนะครับสามารถรับได้นะครับในวันที่ 23 ถึงวันที่ 7 ธันวานะครับก็คือ 23 พฤศจิกายนแล้วก็ถึงวันที่ 7 ธันวานี้เองนะครับมาสามารถกดรับได้นะครับรีบรับก่อนเลยในเซิร์ฟเวอร์ 15 นะครับยุทธภพฮารินนะครับกดรับเลย รับ ชุดลูกเจี๊ยบ แล้วก็กล่องสุ่มอาวุธระดับ B เลือดแล้วก็มานาแล้วก็เงิน 200,000 โอ้โห บอกเลยแค่นี้ก็เฟี้ยวฟ้าวขอแต่งตัวหน่อยละกัน มา แต่งตัว เอาละ ใส่เลยติดตั้ง โคตรสวยโคตรน่ารักอ่ะทุกคนตามุตามีมากเดี๋ยวเราขอเปิดกล่องนี่แล้วกันนะครับสุ่มไอเทมฟรี อุ้ยได้ดาบบีโอ้ย โคตรสวยติดตั้งเอาล่ะนะครับได้แล้วครับของฟรีเข้ามาแล้วก็เทพแล้วอ่ะบอกเลยโหเฟี้ยวจริงๆอุ้ยมีน้องกบน่ารักน่ารักด้วย หลังจากเรารับไอเทมฟรีแล้วนะทุกคนใครที่สนใจอยากเล่นเกม Real Yulgang Mobile นะครับสามารถโหลดได้ที่ iOS และ Android นะครับเป็นเกมมือถือนะครับ แล้วตัวละครที่พี่เล่นอยู่นะครับก็คือเป็นตัวละครนินจานะครับบอกเลยว่าทำไมถึงพี่ชอบเล่นนินจาใช่ไหมมันแบบว่าตัวละครนี้นะครับมันตีแรงแล้วก็ตีเร็วนะครับแล้วก็สามารถยังมี skill แบบพวก support ได้อีกนะครับโอ้โหแค่นี้ก็เท่นะครับแล้วก็ยังจะมีกิจกรรมมากมายนะครับเดี๋ยวพี่เฟียสจะพามานะครับก็คือเราจะไปหากับชอนอูนะครับชอนอูก็คือจะมี buff ฟรีนะครับก็คืออัตราหลบหลีกเพิ่มขึ้น 5% อัตราหลบหลีกเพิ่มขึ้น 10% อัตรา critical 10% นะครับเรากดรับได้เลย บอกเลยว่าแค่นี้ก็เฟี้ยวนะครับโอเคหลังจากนั้นเรารับเสร็จใช่ไหมเราก็จะไปกิจกรรม login รายวันนะครับ login รายวันนะครับรับเลยครับหมาฟรีโอ้โหเข้ามาก็ได้รับหมาเทพแล้วนะครับกิจกรรมยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังจะมีกิจกรรมอันนี้อีกนะทุกคน เป็นกิจกรรมทั่วไปนะครับมีหลายกิจกรรมมากนะครับกิจกรรมแรกนะครับกิจกรรมเพิ่มพลังต่อสู้นะครับพลัง 50,000 พลัง 60,000 พลัง 70,000 แล้วก็พลัง 200,000 นะครับก็จะได้รับเพชรแดงนะครับ500 เพชรนะครับแล้วก็ไอเทมระดับเกรด S เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังมีส่วนกิจกรรม level up นะครับพอเราเลเวลเพิ่มขึ้น 20 นะครับเราจะได้รับไอเทม 2 ชิ้นนี้เนาะ นะครับตามขั้นนี้เลยเห็นปะโอ้โห แบบนี้ก็สายฟรีก็สบายดิและยังมีกิจกรรมรวบรวมโมจินะครับสามารถรวบรวมได้นะครับ ก็คือเราทำการไปฆ่า monster นะครับเราก็จะได้โมจิมาทำการมาแลกของ item แบบนี้ได้เลยนะครับผมนะ item แป้งสาลีนะครับทำด้วยพลังทั้งหมดของข้าโอ้โห และยังมีกิจกรรมคืนกำไรนะครับเมื่อเราเติมเพชรนะครับเราก็จะได้แบบว่าคืนของให้นะครับเรียกว่าเป็นกิจกรรมคืนกำไรเนาะ อันนี้ส่วนกิจกรรมไอ้นี่เหมือนกันครับคือสมมติว่าเราใช้ไอ้นี่ ruby เนี่ยเราจะได้ของเหมือนกันนะครับ ทั้งเอาง่ายๆถ้าเกิดว่านี่คือสายเติมแล้วก็นี่คือสายฟรีนะครับผมนะเพราะสายฟรีจะแจกเม็ดแดงให้นะครับถ้าเราใช้เราก็จะได้ item เหมือนกันเลยนะครับผมนะแล้วก็ยังมีกิจกรรมเป้าหมายต่อเนื่องนะครับถ้าเกิดว่าเราทำเป้าหมายไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้รับ item นะครับจำนวน ประมาณนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนะแล้วก็กิจกรรม ปาร์ตี้นะครับถ้าเราเข้าปาร์ตี้แต่ละกับชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันอย่างเงี้ย5คน4คนอย่างเงี้ยเราก็สามารถรับ item ได้เหมือนกันนะครับโอ้โหกิจกรรมมากมายจริงๆเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวเอาล่ะเดี๋ยวพี่เฟี้ยวก็จะพาน้องๆนะครับไปทำกิจกรรมไอ้นี่กันนะครับ กิจกรรมอะไรกิจกรรมนี้เลยกิจกรรมแป้งสาลีโมจินะครับ ก็คือพี่จะสอนทำแล้วกันเพราะว่ามันใช้เวลาอยู่นะครับเรากดไอ้นี่เลย auto quest นี่พี่กดละ auto quest ครับมันก็จะทำการเข้าพาไปฟาร์มกันแบบที่เรียบร้อยนะครับผมนะหลังจากพี่เล่นสักพักนะครับตอนนี้พี่ก็จะมาตี monster นะครับผมนะเพื่อจะมาสะสมโมจินะครับหรือว่าแป้งโดมนั่นเองนะครับ10ตัวตีกบเลยโอ้โห แล้วยังจะมี auto นะพี่ปล่อย auto นี่คือพี่ปล่อยมือเลยนะทุกคนเห็นปะมันทำการแบบว่าฟัน auto ให้แบบสบายๆนะครับและอีกอย่างนะครับพี่ลืมบอกไปนะครับหลังจากเราเล่นสักพักนะครับก็ยังมีไอ้นี่ครับทุกคนนี่รางวัล login ออนไลน์นะครับผมนะ นี่กดรับเลยได้มาแล้วนะครับไปเรียบร้อยนะครับผมนะโอเค นะครับตอนนี้นะครับพี่ก็ทำการทำ quest อยู่นะครับเอาล่ะเดี๋ยวพี่จะเข้าไปอีกรหัสหนึ่งนะครับที่พี่นะครับไปเล่นอีกรหัสหนึ่งรอนะครับว่ามันดูตรวจสอบว่าระบบเกมเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะลองเข้าอีกรหัสหนึ่งให้ดูนะครับผมนะ โอเคนะครับตอนนี้พี่ก็เข้ามาอีกรหัสหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เวลพี่นะครับอยู่ที่44นะครับเพราะว่าเป็นรหัสที่ test เมื่อวานนะครับก็ลองไป test ดูนะครับว่ามันเล่นง่ายหรือว่าระบบเป็นยังไงนะครับพอพี่เล่นดูนะครับก็ความรู้สึกว่ามันทำให้รู้สึกฟาร์มง่ายมากนะครับเล่นง่ายมากเพราะว่ามันมี auto นะครับมีทั้ง auto ในการโจมตีแล้วก็ auto กิจกรรมหรือภารกิจนะครับโอ้โหแป๊บเดียวเวลไวมากถามว่าเวล44นี้ ถามว่าพี่เฟี้ยวใช้เวลาเล่นกี่นาทีกี่วันพูดตรงๆนะไม่ถึงวันก็เวล44นะครับเวลไวมากนะครับทำไมถึงเวลไวนะครับเพราะว่าพี่เล่นตัวละครนินจาเนาะเวลาโจมตีใช่ไหมปุ๊บมันตี1วิได้ประมาณ2ฮิตนะครับหรือว่า2ทีเห็นปะตึดๆคือแบบฟาร์มไวมากนะครับเพราะว่ามันมี2ดาบไงแล้วก็ตีแรงแล้วก็ตีเร็วอีกนะครับยังจะมีแบบว่าสามารถ support แบบ ไอ้นี่ support เลือดตัวเองอีกได้ครับเนี่ยมันเพิ่มเลือดอัตโนมัติได้เนาะ โอเคนะครับผมนะ แล้วก็ยังมีนี่ครับที่พี่บอกไปนะครับ เกี่ยวกรรมไอ้นี่ครับ เกี่ยวกรรม level up นะครับ พอพี่เลเวลมากขึ้นใช่ไหมมาพี่ก็สามารถรับไอเทมพวกนี้ได้นะครับ พอพี่รับไอเทมพี่ก็มาอัปเกรดตัวละครให้พี่โหดขึ้นนะครับ แล้วก็เกี่ยวกรรมachievement ต่อเนื่องนะครับ ก็คือแบบว่าเห็นปะก็พี่แบบว่าทำ quest ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ก็รับของนะครับ ใกล้ครบละเหลืออันเดียวก็หมดแล้วเนาะ ทำให้พี่แบบว่ามีของมากมายนะครับ มาอัปเกรดนะครับ ตัวละครของพี่เห็นปะดาบนะครับ เกรด B นะครับเลเวล12 นะครับ โอ้โห เล่นไม่ถึงวันนะครับทุกคนแป๊บเดียวก็แบบว่าฟาร์มได้นะครับ ใครที่อยากจะมาเล่นกับพี่นะ ก็เดี๋ยวพี่จะพี่ไม่เล่นตัวนี้นะ เดี๋ยวพี่จะไปเล่นอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวเวล1นะครับ ก็คือตัว FiawKunG นะครับ FiawKung นะครับ สามารถ add พี่มาได้นะครับผมนะ ก็คือเดี๋ยวพี่จะเราไปเริ่มต้นกันใหม่เลยนะ เดี๋ยวพี่จะเข้าไปเล่นก็สามารถ add พี่มาได้เนาะ FiawKung นะครับผมนะ โอเคนะครับ ใครที่สนใจเกม Real Yulgang Mobile นะครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ใต้คลิป description หรือใต้คลิปนั่นเองนะครับ สามารถโหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ เป็นเกมมือถือนะครับ เล่นง่ายนะครับ มีauto quest ให้อีก สบายนะครับ มาเล่นด้วยกันนะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะ มาเจอกันนะครับ งั้นก็วันนี้นะครับ พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ลืมบอกไปพี่เล่นเซิร์ฟเวอร์ 15 นะ อย่าลืมมาเล่นด้วยกันนะครับผมนะ มาเจอกันเลยที่เซิร์ฟเวอร์ 15 Real Yulgang Mobile
Play Park.